งเขาฝันได้สิ
เอาเลาะเข้าไป
สลับกันเลยมาดิพี่วิทย์
โซฟานี้ไว้สำหรับอะไรคะ
ตุ๊กตาจ้า
เอาไว้ให้หลับตุ๊กตานั่งนะคะ เต็มไปหมดเลย
ดึงลงมาอย่างนี้
คนคนนอนข้างล่างค่ะ คนนั่งข้างล่างเลยล่ะ ไหนกระต่าย
อะไร
กระต่าย
เอาลากแรงๆออกแรงหน่อย
มันตัวหนัก มันตัวหนัก
ออกแรงออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
มา
ออกแรงหน่อยนี่มันหวยหวยมาแล้วนี่
ตัวใหญ่ลูกดึง
ดึง
ดึงดึงแรงแรง
ดีๆดึงมาดึงมา
ดึงดึงแรงนี่ดึงจับตรงนี้นี่นี่นี่
ย่าจ๋าช่วยหน่อย
ย่าช่วยหนูด้วย
ดึงอ่ะอ่ะ
ตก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 
เออเห็นไหม เห็นไหม
นั่นไง
ไป เอานอนมาทีนี้นอนนอน
เออ
เออ เก่งจัง เอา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 
อันใดอันใดสิ
ขึ้นเล
เอา
ลงก่อนเนาะ
ย
เอาหยงโยโย่เร็วเร็วหยงโยโย่
วันนี้ตื่นน้องเพชรนอนก่อน
โอ้
น้องเพชรตื่นก่อนน้องพลอยยังนอนอยู่เลย
อืม
หวานเพิ่นแล่นหน้าบ้านมาคักเดี๋ยว เพิ่นเบิ่งพ่อเพิ่น เพิ่นเบิ่งพ่อเพิ่น
เอา
เอาเอานิ้วออกจากมือให้แน่แม่
มานี่มานี่ยาวเสือออกให้
เอ้ยเอานิ้วออกจากมือมัดเอานิ้วออกจากเสื้อ
เอานิ้วออกจากมือปาวิทย์ว่าว่า
เอานิ้วจากมือ
อืมเอานิ้วออกจากมือ ปาวิทย์ว่าว่าเอานิ้วออกจากมือไม่ไม่ไม่ทำเหมือนกัน เดี๋ยวเสียเอานิ้วออกจากมือให้นี่ เอาพอแล้วพอแล้ว
เออเออโอ้ยไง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 
บู
เอาบืนบืนไปดิดึงบืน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 
อ่ะอ่ะบึนบึนก็ให้ให้พ่อจ๋าดู อืม
บูนโอ้ย
ยื
มักย่องเด้ เพิ่นนะ
แน่แน่แน่
ทุบยาง โอเค
ผมนี่แม่ เอาโกนหัวอีกแค่เทียนหน่อยผมดก
อืมสวยแล้ว ผมแล้วสวยแค่อย่าง อืม
อย่างคิดว่าจะตื่นง่ายมั้ง
จ้าจ้า
โอ้โอ้ โอ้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 เอาไปไหนไปไหนไปไหนเออเก่งจัง
อืม
เอาเอาหมดไป อะไรเนี่ย